สวัสดีค่ะ เช้านี้เราก็ไปให้กำลังใจลุงพลป้าแตนที่ศาล
ดูสิใช้มะนาวสดด้วยนะคะอ้าวหล่นไปเลยอ่
มุกดาหารด้วยกันนะคะโดยผ่านทางช่อง เมโกะมา
ท่านผู้ชมมา
ะ
แล้วและเชฟจำมาแล้วค่ะ
สดๆเลยนะ ร้านเจ้าอยู่ใส่นี่
เสียดาย
อยู่นี่แหละค่ะ
สั่งถามร้านอยู่ไหนพะนาอยู่นี่
นี่
ไม่ค่ะรถพ่วงค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อยๆอ๋อ
ไม่
แต่จุดหลักจะอยู่นี่ค่ะ
ได้ใช้มะนาวขวดนะจ๊ะต้องมะนาวสดเท่านั้น
ครับผม โอ้ยเขาทำสดๆเนี่ย
อ่า
มันคุ้มค่ากับการรอคอยแล้วก็คุ้มค่ากับการซื้อครับท่านผู้ชม
อืม
ซึ่งแตกต่างกับบางร้านนะครับไม่ได้ว่าทุกร้านนะครับอันนี้สดๆเลยครับท่านผู้ชม
นี่บีบกันสดๆต้องอย่างนี้
คั้นจากมือครับท่านผู้ชม คราวนี้เสียงเชฟยันก็จะแจ่มนะครับก็จะร้องเพลงได้ท่านผู้ชมเอ้ย
กลับมาอีกแล้วใช่ไหมจะร้องเพลงได้แล้ว
รอด้วย เบาดอนครับ
เดี๋ยวกำลังจะมา
ช่วงระหว่างรอท่านผู้ชม อันนี้ก็อนุสรณ์
อื
อดิศ
ม <laughs> เรียกชื่อผิด
ร ครับผมได้ยินข่าวว่าเจ้า
ไม่ภาพไม่สงวนนะ
ดวงดีครับถ้าผมมาถามดอก ผมยันจะตกเป็นข่าว
อืม
ครับผม ดีแล้วครับ ครับผม
อะไรเหรอ
ครับเนี่ยเขาไม่ธรรมดานะครับ
อ่า
เขามาอยู่กับเราได้อ่ะคิดดูอ่ะ
เออ เออ ว่าไป <laughs>
ขออนุญาตทานนะครับร้านนี้ ผมทายจนหล่อนแล้วค่อยมาขอโอ้เนาะ ผมมาย้ำไหนผมพอจะเจ้าไหม
นี่
ท่านผู้ชมที่เคารพครับข่าวเดียวเนี่ยของทุกอย่างหน้าจอนะครับก็จะหายเกลี้ยงไม่ลินนะครับท่านผู้ชมใช่ไม่ลิน
น่ากินไหมคะน่ากินไหมคะ
ตำจนกล้ามขึ้นแล้ววันเนี้ย
อุ้ย เดี๋ยวของเราก็จะมีมานะคะของเราก็จะมี
ก็จะมีมาเหมาร้านนี้ใช่ไหม
อ่า
โอ้ยอันนี้เขาเหมาเบิร์ดเลยป่ะนี่ครับ
ไก่ย่าง
ยังครับท่านผู้ชม
อุ้ย
FC ท่านใดที่มองอยู่หน้าจอจองมานะครับเอาปิ้งไหน
ไม่เกินบ่ายโมงหมดแน่
เอา ไม่เกินบ่ายโมงนะครับ
ดู ตำใหญ่เลยเห็นไหมต้องตำแบบนี้นะคะ
วันนี้คุณต้องตำจนกล้ามขึ้นแน่นอน
เออ มาจองพื้นที่แต่เช้าเลยนะแล้วมี
ส่วนฝั่งนี้
จัดไปแล้วนะคะ นี่น่ากินนะนี่ ดูสิ ไอ้นี่เขาเรียกหมี่โคราชไหมเนี่ย
ตอนนี้ก็ อยู่เป็นฝั่งกันอยู่
สอง ไทยสองไทย เนี่ยสองไทยดูสิอุ้ยเราต้องอยู่ห่างกันประมาณ500เมตรเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
บุคคลในข่าวครับท่านผู้ชมก็เป็นตาชาญนะครับ
โอ้ ผู้ตกเป็นข่าวเราอยู่คนละฝั่งกันนะคะตอนนี้เขาอยู่ฝั่งนู้นเราอยู่ฝั่งนี้
ตาชาญครับให้มากำลังใจลุงพลเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม
<laughs> ไม่ใช่อะไรเขาอยู่ฝั่งนู้นเราอยู่ฝั่งนี้ เออเนี่ยเขามากับ จิกโกเจแปนแอบส่องจิกโกเจแปนดูสิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นึกว่าเราจะอยู่คนละฝั่ง
เชฟยันสวัสดีครับผม
นึกว่าเราจะอยู่คนละฝั่ง จิกโกเจแปนนี่ไม่ได้ไลฟ์สดแห้งค่ะแห้ง
สวัสดีครับ พี่เสือสวัสดีครับ <laughs> ไม่เป็นไรสวัสดีครับ
ทำคลิป โอ้โห
ถ้าน้องอยากได้ผู้ติดตามน้องต้องรายงานตัวเดี๋ยวนี้
นี
จิโกเจแปน
่
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดี
โอ้
คุณ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรครับ
มารับตามมาแล้วก็มา
โกเจแปน
อ๋อมาด้วยกัน
อ๋อ ผมเห็นชื่อคุณ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ตั้งแต่เมื่อคืนนะ ไปนอนเฝ้าไลฟ์เนี่ย เอออุ๊ย
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
นี่ รถข่าวมาแล้วนะคะ รถข่าวมาสื่อ
เสือมาถึงกี่โมงแล้ว
เรามาบรรยากาศหน้าศาลนะคะ โอ้โห
พี่เมโกะมากี่โมงแล้ว
ฮะ
มาถึงกี่โมงแล้ว
พี่มาถึงได้สักพักหนึ่งตั้งแต่8 โมงค่ะ
ตอนนี้มีรถสื่อมวลชนเดินทางมาถึงแล้วนะครับผม
อ๋อ นะนะคะนี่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 พี่มานานะคะ นี่บรรยากาศณตอนนี้นะคะ เวลา8:30นะคะ ตอนนี้ทุกคนก็มารอกันอยู่นะคะ ศาลเปิด9 โมงเนาะคิดว่า เราเจอกัน ท่านผู้ชม คลิปนี้เมโกะก็ขอตัวก่อนนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเราฮะใครนะ ใครมา อ๋อ เห็นแล้วเราส่องไป500 เมตรไง <laughs> เราส่อง500 เมตรอยู่เนี่ย เห็นป่ะ เอาพูดตรงไปเราต้องอยู่ห่างกัน500 เมตรอยู่เนี่ย <laughs> เนี่ย500 เมตรก็ขยายเอา ขยายเอา <laughs> มีการซูมซูม
การซูมดูใครคะดูใครคะดูใครน้องเมโกะดูใคร
ไม่เอาอ่ะ
ดูใครดูใครโอ้ยชื่อ
<laughs> ดูซิแหย่กันไปแหย่กันมาเดี๋ยวเหอะ
เซลน้องเมโกะ
เออ
อัน
เมโกะ เมโกะทำแห้ง
เห็นบ่ไข่เอฟซีขาแนวกินคือมักแซ่บ
คลิปแห้งนะคะ เดี๋ยวเมโกะจะไลฟ์ต่อไอ้ยไม่ เออ อาจจะไลฟ์ต่อนะคะ หรือไม่ก็ทำคลิป เพราะว่า <laughs> แบตมันจะหมดไม่ใช่อะไรหรอกเออ ดูซิ
มาแล้วนะคะพวกเราทุกคน
ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ เมโกะมาแล้วมาแล้วดู โอ้โห